មង្គលបាទရှင်ចំមនាមេកាត់ក៏ខៃដេសិនហ្វិបេဖြစ်បាទရှင်ចំថៃក៏យកតាងានិតឈីបាទជីវ៉ាជាសាឌីក៏មេម៉ានាយកានបូករៃនេតអាចីតងងាដែរဖြစ်បាទရှင်សួស្តីខ្ញុំឈ្មោះស្រីធានខ្ញុំរស់នៅប្រទេសថៃ15ឆ្នាំ ខ្ញុំរស់នៅខេត្តបាត់ដំបងខ្ញុំមកពីប្រទេសកម្ពុជា สบายดีข้าเจ้าซื้อโดโดเดเข้ามาเหตเวียกได้แล้วซิปปีมาจากสอบปอลาวสวรรคเขตเจ้าสมัติดูมาสเต็เวร่กุสรอรับถือ4ภาษาคลิเดียวจบครบทุกเรื่อราวสารับ น,นอกจากจะรองรับถึง4ภาษาแล้ว Smart Domestic Worker App ยังมีแผนที่พาท่านไปยังสถานีตำรวจและโรงพยาบาลใกล้ตัวท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่องทางในการติดต่อหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือผู้หญิงที่ประสบความรุนแรงโดยไม่ทอดทิ้งแรงงานข้ามชาติทุกอาชีพซึ่งหน่วยงานเหล่านี้จะให้คำปรึกษาในเบื้องต้นจัดหาล่ามหาที่พักที่ปลอดภัยและส่งต่อไปอยังหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือทางด้านกฎหมายตัวอย่างเช่น มูลนิธิเพื่อสุขภาพและการเรียนรู้ของรายงานกลุ่มชาติพันธุ์หรือแมปซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ <S 2> <S 2> โครงการแรงงานหญิงข้ามชาติหรือ m w p ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและยังมีมูลนิธิเพื่อการพัฒนาแรงงานและอาชีพหรือ HomeNet ซึ่งตั้งอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและพร้อมที่จะช่วยเหลือแรงงานหญิงทุกคน ini